สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกๆท่านครับ คลิปนี้บ่าวมิตรก็ มา อัปเดตหรือว่าถ่ายวิดีโออยู่ที่ สถานี อยู่ที่สวนกลางกรุงนะท่านผู้ชม ข้างหน้าบ่าวมิตรก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเอ็มบาสซีซึ่งจะเป็นห้างที่สวยหรูมากๆนะท่านผู้ชม อยู่บนชั้นนั้นมันก็จะมีหม่องจุดชมวิวนะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายท่านผู้ชมเนาะวิวนี่ก็สวยงามมากๆย่านนี้เป็นย่านที่เจริญมากๆนะท่านผู้ชม โอ้โหตึกพี่น้อง ตึกมีแต่สูงลับฟ้าเลยท่านพี่น้องเอ้ยความเจริญเมืองไทย โอ้โห บ่าวมิตรขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณครับไปบ่าวมิตรก็จะพาพี่ๆ FC มา เดินฝั่งนู้นนะพี่น้องเนาะเป็นสกายวอล์กนะท่านผู้ชมข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำทางของโรงแรมนะท่านผู้ชมนะ แต่บ่าวมิตรบ่รู้ว่าเป็นโรงแรมหยังนะท่านผู้ชม โอ้อันนี้ก็จะเป็นสวนกลางกรุงนะท่านผู้ชมเนาะประเทศแบบโอ้ยแบบว่า ให้นักท่องเที่ยวมา ชมมานั่งเล่นนะท่านผู้ชม นะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เนาะท่านผู้ชม เป็น ผู้บรรยากาศดีมากๆท่านผู้ชมเป็นน้ำตก ก็จะมีน้องๆเนาะมันออกมาแล้วก็นักท่องเที่ยวมันออกมานั่งเล่นแบบนี้เนาะท่านผู้ชม ย่านนี้ก็เป็นย่านที่เจริญมากๆนะท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย อู้น้ำก็ใสๆนะท่านผู้ชม ขอเชิญชวนนะพี่น้องเด้อถ้าไผบางๆเนาะก็มานั่งเล่นยามตอนเย็นๆพี่น้อง นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานี เพลินจิตนะท่านผู้ชมสวนกลางกรุงแบบนี้แบบมานั่งชมวิว ว้าวท่านผู้ชมวิวสวยงามมากๆ ตรงข้างล่างก็จะเป็นสระเนาะท่านผู้ชมสระน้ำแบบ กลางคืนมันก็จะเปิดไฟสวยงามนะท่านผู้ชม โอ้โหพี่น้องเอ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะท่านผู้ชมนะ ข้างล่างก็จะมีแบบอันนี้น่าจะเป็นหินนะท่านผู้ชมหินแบบเงาๆ นะ เหมือนกับเหล็กไหลนะเมตว่านะ เนาะ ฝรั่งต่างชาติ ท่องเที่ยวต่างชาตินะมันมาเที่ยวเมืองไทย ตึก นะท่านผู้ชมนี่ สะออนตึกคนนี้นะพี่น้องกูนะ ตึกสูงระฟ้าเลย สวยงามเนาะ ข้างๆเนี่ยมันก็จะปลูกต้นไม้อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นต้นไม้ต้นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันใส่เปลือกข้าวเลยนะกาบข้าวเนี่ย แต่ว่าให้ต้นไม้สวยงามนะท่านผู้ชมเนาะแบบ ใส่ฝุ่นต้นไม้นะท่านผู้ชม โอ้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยบรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไว้จะแพนภาพให้พี่ FC อู้สูงเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องแนมเห็นแบบ นี่เป็นรถไฟวิ่งผ่าน นะ สวยงาม ฝั่งนี้มันก็จะเป็นขั้นบันไดอู้เป็นน้ำไหลลงมานะท่านผู้ชม อู้งามขนาดเลย นะ ถ้า FC อยากจะมานั่งเล่นนะพี่น้องก็มาเล่นได้นะพี่น้องเด้ออยู่ที่ นั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว มาลงเพลิน สถานีเพลินจิตนะท่านผู้ชมก็เดินย้อนมาฝั่ง สยามพารากอนนะย้อนมานิดเดียวนะมันจะมีสกายวอล์กนะท่านผู้ชม ก็ มาชมมาเบิงความเจริญของเมืองไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ ห่วงนะพี่น้องนะ ห่วงแบบนี้นะมันก็จะเปิด นี่พี่น้อง ไอเดียเพิ่นมันอาจจะเป็น เปิดลดโลกร้อนอิหยังสักอย่างแหละท่านผู้ชม นะ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามขนาดเลย สวนลอยฟ้ากลางกรุง อุ้ย สวยงามท่านผู้ชม ความเจริญของเมืองไทย ข้างหน้ามันก็จะเป็นถนน น่าจะเป็นถนน อะไรเนาะพี่น้อง สุขุมวิทบ่พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นบันได บันไดเป็นเกลียวเป็นเกลียวพี่น้อง ว้าว แบบสวยงามมากๆ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นบันไดแบบ สวยงามมากๆ นะ สองฟากฝั่งมันก็จะเป็นกระจกนะพี่น้อง ว่าติดกระจก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส ทนแดดทนฝน โอ้ นี่แหละ บ่าวมิตรอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ความเจริญของเมืองไทยอีกที่บางหลายๆ ท่านมันก็จะบ่รู้นะพี่น้อง บันไดเนี่ยก็ โอ้ เป็นเกลียวขึ้นมาเลยเนาะท่านผู้ชม เป็นเกลียวขึ้นมาเลย นี่ มองจุดนี้พี่น้อง สวยงามอลังการ โอเคครับท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ให้บ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณครับ